สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆเนี่ยมารับของฟรีเป็น Freddy Buddy นะคะตุ๊กตาน้องเฟรดดี้เลยนี่เกาะที่ไหล่ของเราแบบนี้เลยนะจ๊ะน่ารักดีมากเลย อันนี้นะคะแจกฟรีเนี่ยด้วยกันทั้งหมด 1,500 ชิ้นค่ะแล้วก็เหลือให้เรารับนะคะอยู่ที่ 1,133 ชิ้นด้วยกันค่ะ map ที่แจกของฟรีนะคะก็จะเป็น map นี้เลย Camera Man Race Simulator นะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ map ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ ในการรับของฟรีนะคะเมื่อทุกคนเข้ามาใน map นี้แล้วเนี่ย map นี้นะคะ เราเนี่ยต้องมาฟาร์มนะคะ เป็นถ้วยรางวัล เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีไข่ให้เรามาเปิดนะ ก็แนะนำนะคะว่าให้มาเปิดใบที่ถูกที่สุดได้เลยแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการเปิดไข่นั่นเองค่ะ ในการรับของฟรีนะคะเขามีเงื่อนไขบอกเราอยู่นะด้านซ้ายมือเนี่ยมีปุ่มให้เรากดค่ะ ก็จะมีนะคะเป็นเฟรดดี้กดเข้าไปเนี่ยเงื่อนไขนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 อย่างก็คืออันแรกนะคะ เราเนี่ยจะต้องเล่นเกมนี้เป็นเวลา 3 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะจะต้องเปิดไข่ให้ครบทั้งหมด 2,999 ฟองนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีบอกหมดเลยนะว่าเหลือให้เรารับเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ หากว่าทำสำเร็จนะคะ เราเป็น 1,500 คนแรกนะคะ สามารถกดปุ่มสีเขียวปุ่มเคลมเพื่อรับของฟรีกันไปได้เลย นอกจากนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ยังมีของฟรีอื่นๆนะคะ ให้เรารับกันด้วย ซึ่งอย่างน้องปอมนี่อันนี้นะคะ เงื่อนไขเนี่ยเขาเปลี่ยนไปจากเมื่อวานนะ ก็จะเปลี่ยนนะคะไปเป็น 4 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็จะต้องเปิดไข่นะคะ ทั้งหมด 4,321 ฟองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะมาทำเวลาเดียวกันนี้เนี่ยสามารถรับของฟรีได้ทั้งหมด 2 อย่างไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทุกคนก็คือเวลาเนี่ยมันนับเหมือนกันนะ แต่ว่าแค่จะต้องทำเพิ่มเติมเท่านั้นเองนะคะ ก็รับไปเลยทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ หากว่าทำครบนะ คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้เลยไหนว่าจะคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ